สวัสดีค่ะ รันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาทำเหรียญโปรยทานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือทรงลูกเต๋านะคะทำจากลอตเตอรี่เก่าๆที่ไม่ถูกรางวัลนะคะทำง่ายมากไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะเราจะใช้ลอตเตอรี่สองขนาดด้วยกันนะคะ แบบสั้นกับแบบยาวนะคะ ซึ่งแบบสั้นนะคะเราจะใช้ทั้งหมด 8 เส้นด้วยกันนะคะ มีทั้งหมด 8 เส้นนะคะ แต่ละเส้นนะคะจะมีความยาวเท่ากับลอตเตอรี่ 2 ใบนะคะลอตเตอรี่ 2 ใบมาวางต่อกันนะคะ แล้วก็ตัดออกเป็นเส้นๆนะคะ ทั้งหมด 8 เส้นด้วยกัน ซึ่งจะใช้ลอตเตอรี่ทั้งหมด 4 ใบนะคะ 4 ใบที่ไม่ถูกรางวัลนี้นะคะ เราก็จะนำมาต่อกันเป็น 2 ใบนะคะ แล้วก็ตัดออกเป็น 4 เส้นเท่ากัน จะได้ทั้งหมด 8 เส้นนะคะ อันนี้นะคะ 8 เส้น ขนาดเล็กนะคะ เราจะใช้ 8 เส้น พับครึ่งแล้วก็ตัดมุมแบบนี้นะคะ อันนี้ไซส์ขนาดเล็ก ต่อไปไปดูไซส์ขนาดยาวนะคะ อีกไซส์หนึ่งนะคะ คือขนาดยาวนี้นะคะ เราจะใช้ลอตเตอรี่ทั้งหมด 3 ใบด้วยกันนะคะ อันนี้ 3 ใบมาต่อกันในแนวนอนนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเป็นเส้นๆ แล้วเราก็หยิบมาแค่ 2 เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเหรียญนะคะ เราจะใช้เหรียญบาท 2 เหรียญด้วยกันนะคะ ซึ่งใส่ไปก็จะเกิดเสียงแบบนี้นะคะ แล้วก็สกอตเทปเป็นตัวเชื่อม ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเหรียญโปรยทานทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือทรงลูกเต๋านะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ไปทดลองทำดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ